ห้าสิบ ความรู้ หนังสือเรื่อง เหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตร โดย ภัทรพล ศิลปาจารย์ หนึ่ง แรงบันดาลใจคือสิ่งที่ทำให้คุณเริ่มต้น แต่นิสัยต่างหากคือสิ่งที่ทำให้เราทำมันต่อไป สอง บางคนเฝ้ารอโอกาส แต่คนฉลาดจะสร้างโอกาสขึ้นมาเอง สาม เราล้วนเป็นสิ่งที่เรากระทำซ้ำบ่อยๆ ความเป็นเลิศจึงไม่ได้เกิดจากการทำครั้งเดียว แต่ต้องทำจนเป็นนิสัย สี่ ชีวิตคุณไม่ได้ดีขึ้นเพราะรอให้เรื่องบังเอิญเข้ามา แต่มันดีขึ้นได้เพราะคุณกล้าเปลี่ยนแปลง ห้า การทำธุรกิจนั้นยากก็คือสิ่งที่ไม่คาดฝัน ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ บางธุรกิจกว่าจะสำเร็จก็ต้องล้มลุกคลุกคลานมากมาย หก รวยหมายถึงมีเงิน แต่มั่งคั่งหมายถึงมีเวลา เจ็ด รายได้บนโลกนี้มีสองแบบ คือ Active Income และ Passive Income แปด Active Income คือรายได้ที่ต้องเอาแรงและเวลาเข้าแลก แปลว่าถ้าหยุดหรือป่วย รายได้ก็หยุดไปด้วย เก้า Passive Income คือรายได้ที่เอาแรงและเวลาไปสร้างทรัพย์สิน เพื่อให้ทรัพย์สินสร้างรายได้แทนเรา แปลว่าถ้าหยุดหรือป่วยก็ยังมีรายได้ สิบ เราไม่ได้วัดกันที่มีเงินมากเท่าไหร่ แต่วัดกันที่ใครมีเวลามากกว่ากัน ใครที่สามารถมีเงินโดยที่ไม่ต้องทำงานได้มากกว่ากัน นั่นคือนิยามสากลของโลก สิบเอ็ด ความเข้มแข็งไม่ได้มาจากการทำในสิ่งที่คุณทำได้อยู่แล้ว แต่มันมาจากการทำในสิ่งที่ครั้งหนึ่ง คุณเคยคิดว่าทำไม่ได้ แล้วคุณก็ทำได้ในที่สุด สิบสอง ถ้าพิมพ์เขียวทางการเงินของคุณผิด การเงินของคุณก็จะผิดตลอดไป สิบสาม สิ่งที่แตกต่างอย่างหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ มันอยู่ที่ความฝันและความชัดเจนในความฝันของเขา สิบสี่ คนสำเร็จนั้นคือคนที่มีฝันใหญ่ ความฝันใหญ่ได้เปรียบตรงที่ถ้ามันใหญ่มาก แล้วถ้าเราไปไม่ถึง ไปได้เพียงแค่ครึ่ง มันก็ยังดีกว่าฝันเล็ก แล้วไปไม่ถึงครึ่ง มันก็จะเล็กมากๆ สิบห้า คุณต้องเรียงลำดับสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดก่อน คุณต้องสร้างความรู้ในเรื่องของการเงิน และเตรียมตัวเพื่ออนาคต สิบหก คนที่ประสบความสำเร็จจำนวนไม่น้อยที่เรียนไม่จบ พวกเขาฝ่าฟันอุปสรรคชีวิตจนประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง นับเป็นประสบการณ์ชีวิตที่น่าเรียนรู้ สิบเจ็ด อิสรภาพที่แท้จริงของมนุษย์คือ อิสรภาพทางการเงิน สิบแปด Passive Income เป็นอะไรที่ทุกคนจำเป็นต้องมี ไม่ใช่ควรจะมี เพราะถ้ามีน้อยก็เหนื่อยมาก ถ้ามีมากก็เหนื่อยน้อย และถ้ามีมากจนถึงจุดหนึ่ง คุณก็จะหยุดทำงานได้ตลอดไป สิบเก้า เราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากได้ผลลัพธ์อะไร แล้วค่อยไปหาวิธีที่จะได้มันมา ยี่สิบ ความสุขสูงสุดของมนุษย์มีสามอย่างหลักๆ คือ หนึ่ง มีอิสรภาพทางการเงิน สอง มีอิสรภาพทางเวลา สาม มีสุขภาพที่ดี ยี่สิบเอ็ด ถ้าคุณยังไม่มีอิสรภาพทางการเงิน คุณจะไม่มีวันเกษียณได้ คุณจะถูกเงินใช้ไปตลอดชีวิต ยี่สิบสอง อิสรภาพทางเวลา หมายถึง คุณจะไปไหน เมื่อไหร่ ที่ไหนก็ได้ และต้องว่างทั้งสองมุม คือ ทั้งกายและใจ ยี่สิบสาม การมีเงินมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถมีความสุขได้ ถ้าสุขภาพไม่ดี ยี่สิบสี่ ถ้าคุณไม่ใช้เวลาไปจัดการสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ในที่สุดคุณก็จะถูกบังคับให้ใช้เวลาจำนวนมากไปกับชีวิตในแบบที่คุณไม่ต้องการ ยี่สิบห้า ถ้าคุณต้องการในสิ่งที่คุณไม่เคยมี คุณก็ต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ ยี่สิบหก คนจะเก่งหรือไม่เก่งนั้น พรสวรรค์เป็นแค่ส่วนประกอบเพียงน้อยนิด ยี่สิบเจ็ด เราทุกคนสามารถที่จะมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งได้ หากเราใช้เวลากับมันอย่างต่ำ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง ยี่สิบแปด เหตุผลที่ผลลัพธ์ของคนเราไม่เหมือนกัน เพราะมันมาจากการกระทำที่ไม่เหมือนกัน และเนื่องจากวิธีคิดต่างกัน ยี่สิบเก้า สิ่งที่ทำให้คุณมาถึงตรงนี้ได้ ก็เพราะความรู้เดิม แต่ถ้าคุณอยากไปไกลกว่านี้ คุณต้องมีความรู้เพิ่ม สามสิบ อุปสรรคของการมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็คือ คิดว่าดีอยู่แล้วนั่นเอง สามสิบเอ็ด ฉันไม่มีเงิน ประโยคนี้ทำให้สมองคุณหยุดคิด แต่ทำยังไงถึงจะมีเงิน ประโยคนี้สมองจะหาวิธีการ สามสิบสอง ยุคนี้การออมโดยการฝากธนาคารคือ การขาดทุน ยิ่งออมยิ่งขาดทุน เพราะเงินมันเฟ้อ เนื่องจากเงินถูกออกแบบมาให้ลดค่าลงทุกปี สามสิบสาม ทรัพย์สินทางปัญญาคือ ผลงานสร้างสรรค์ที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งมีหลายรูปแบบ เช่น เครื่องหมายการค้า สิ่งประดิษฐ์ หนังสือ เพลง สามสิบสี่ คนเรามีความถนัดไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนจะมีความสามารถเฉพาะตัวในแบบที่คุณสามารถทำได้ ในรูปทรัพย์สินทางปัญญา ลองค้นหาแนวทางของตัวเองดู สามสิบห้า โลกทุกวันนี้เงินไม่ได้วิ่งไปหาคนฉลาด แต่วิ่งไปหาผู้นำต่างหาก สามสิบหก การตัดสินใจที่จะได้มาซึ่งผลลัพธ์นั้นไม่สำคัญเท่าการรักษาระดับการตัดสินใจให้สม่ำเสมอตลอดเวลาจนสำเร็จ สามสิบเจ็ด คนสำเร็จไม่ใช่คนที่เก่งกว่า ฉลาดกว่า หรือแข็งแรงกว่า แต่คนสำเร็จคือคนที่เชื่อว่าเขาทำได้ แม้จะล้มสักกี่ครั้ง เขาก็จะค่อยๆสร้างมันขึ้นมาใหม่ สามสิบแปด การคิดของคนเรามีสองแบบคือ แบบผู้ชนะกับผู้แพ้ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ชีวิตคนเราบางทีก็แพ้กันตั้งแต่วิธีคิด โดยที่ยังไม่ต้องลงมือทำเลย สามสิบเก้า ความสำเร็จจะเกิดขึ้นเมื่อความฝันของคุณใหญ่กว่าข้อแก้ตัว สี่สิบ จงคิดว่าอยากให้ตัวเราในอนาคตอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า มาขอบคุณตัวเราในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำวันนี้ให้ดี ยอมลำบากวันนี้เพื่อสบายวันข้างหน้า สี่สิบเอ็ด Want นั้นเราเพียงแค่ต้องการ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ Need คือความจำเป็นที่ขาดไม่ได้ พอคนเห็นผลลัพธ์ไม่เท่ากัน Action และความมุ่งมั่นก็เลยไม่เท่ากัน สี่สิบสอง ถ้าในสมองเรามีเรื่องแบบไหน ชีวิตก็จะเป็นแบบนั้น ซึ่งอิทธิพลหลักๆเลยก็คือ มาจากสังคมและคนรอบข้างที่เราอยู่ด้วย เช่น คนที่เราคบ หนังสือที่เราอ่าน เพลงที่ฟัง สี่สิบสาม ถ้าคุณต้องการความสำเร็จเท่ากับที่คุณหายใจ เมื่อนั้นคุณประสบความสำเร็จแน่นอน สี่สิบสี่ ชีวิตก็เหมือนการขี่จักรยาน เพื่อให้มันสมดุล คุณต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สี่สิบห้า รายได้ของคุณจะเท่ากับ หรือใกล้เคียงกับคนห้าคนที่คุณอยู่ด้วยบ่อยๆเสมอ ดังนั้นกฎของค่าเฉลี่ยจะเปลี่ยนเป็นเพดานรายได้ของคุณเสมอ สี่สิบหก คุณไม่ต้องเก่งตั้งแต่เริ่ม แต่คุณต้องเริ่มก่อนถึงจะเก่ง Passive Income ไม่ได้สร้างเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง วัน มันอาจใช้เวลา ห้า ปี สิบ ปี หรือ สิบห้า ปี สี่สิบเจ็ด แมวไม่ว่าจะสีอะไร ถ้าจับหนูได้ มันก็คือแมว หมายความว่าทางประสบความสำเร็จมีอยู่หลายวิธี อยู่ที่จะเลือกใช้เส้นทางไหนให้เหมาะกับเรา สี่สิบแปด มีเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดแผนการ และลงมือทำ เส้นทางเดินที่ชัดเจนจะทำให้ก้าวไปอย่างรวดเร็ว สี่สิบเก้า ทรัพย์สินเป็นห่านทองคำ ส่วนเงินก็เหมือนไข่ทองคำ ถ้าอยากมีไข่ทองคำเยอะๆ ก็ต้องมีห่านทองคำเยอะๆ โดยห้ามฆ่าห่านเด็ดขาด ห้าสิบ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ถ้าเราเรียนรู้และเข้าใจกับสิ่งที่เรียกว่า Financial Freedom หรืออิสรภาพทางการเงิน สำหรับผู้ฟังที่ฟังแล้วคิดว่าดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้ครับ Inspiration Channel พลังแห่งแรงบันดาลใจ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตครับ